สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout ซีซั่นที่ 8 กันแล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้ก็มีโหมดใหม่เข้ามานะครับทุกคนเป็นโหมดแฝงตัวเป็นบอสนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าโหมดนี้นะครับจะมีมูลค่าในการเข้า 150,000 โคเอินนะครับทุกคนแต่ถ้าเราชนะเนี่ย เราจะได้โคเอินกลับคืนมาเป็น 270,000 โคเอินนะครับ 270,000 นั่นเองนะครับคิดง่ายๆเลยนะครับถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้กำไรอยู่ที่ 120,000 โคเอินนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับก็เล่นไม่ยากเลยนะเพียงแค่เราไปยิงบอสฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าบอสฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นเหมือนเราเนาะใช่ครับแบบหนึ่งจะมีบอส2ตัวนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครยิงได้และเก็บเหรียญบอสแล้วไปถอนกำลังอันนี้ก็คือเราชนะเกมนั้นไปเรียบร้อยนะครับก็รับ 270,000 โคเอินไปเลยนะฮะง่ายๆเลยนะทุกคนไม่ยากนะครับหรือใครยังงงอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับจะได้เข้าใจเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะสำหรับคนรู้ก็ รู้ต่อไปนะทุกคน <laughs> ใช่ครับโอเคไปเจอกันในเกมครับทุกคน Let's go
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Arena Breakout บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฝงตัวมาเป็นเฟรสนะครับเราต้องไปกำจัด บอสไวเปอร์นะทุกคนเป็นบอสฝั่งตรงข้ามและปืนคู่ใจของบอสฝั่งเรานะครับก็เป็นฟอร์กระสุน M80 นะทุกคนบอสสองฝั่งเนี่ยจะปืนไม่เหมือนกันนะทุกคนถ้าเป็นไวเปอร์เนี่ยจะมี MP9 นะครับ1กระบอกแล้วก็SVD 1กระบอกนะทุกคน ใช่แต่ผมชอบฝั่ง บอสไวเปอร์มากกว่านะไวเปอร์มันมีปืน2กระบอกแล้วแบบทั้งระยะใกล้ระยะไกลคือได้หมดอะทุกคนแต่ถ้าเป็นบอสที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือระยะไกลเนี่ยดีดเป็นม้าเลยล่ะทุกคน เฮ้ย คนนี่ว่า <laughs> เม็ดเดียวตายเลย โหเกือบไปละตอนแรกผมคิดว่าบอทเพิ่งจะเข้าเกมมาก็ล่อไปแล้วครับ1คนแต่ถึงจะยิงคนไปเนี่ยก็ได้แค่เก็บเซตมาเล่นครับทุกคนไม่สามารถเอาออกเกมได้เนาะตัวนี้ใช้โมซินง่ายๆเลยเก็บไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเพื่อยิงระยะไกลปืนฟอเรามันดีด เหมือนว่าจะมีเสียงยิงปืนจากข้างหน้าทุกคนน่าจะเป็นบอสฝั่งตรงข้าม จริงด้วยครับทุกคนบอสไวเปอร์อยู่ข้างหน้าเราครับแล้ววิธีดูบอสฝั่งศัตรูนะทุกคนดูได้จากวงเหลืองใน map นะครับเดี๋ยวเราไปล่าบอสไวเปอร์กันดีกว่าทุกคนรีบจบเกม และคือเราเข้ามาใกล้แล้วนะครับศัตรูอาจจะอยู่แถวนี้ครับทุกคนเราต้องรอซุ่มดูดีๆเดี๋ยวเราไปดักรอในเต็นท์ดีกว่า เฮ้ยมีเสียงข้างหลัง ตัวนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยผมวิ่งผ่านมาได้ไงวะ อ๋อบอทนี่ว่าคิดว่าคนแบบนี้ยิ่งมองยากอยู่นะทุกคนผมว่าใส่ไนท์เล่นน่าจะโอเค ตอนนี้บอสศัตรูอยู่ใกล้เรามากเลยทุกคนแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเอาซะผมไม่กล้าวิ่งเลยไม่รู้จะโดนตรงไหนทุกคนเฮ้ยมีเสียงมาแล้วทุกคน อุ้ยใช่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 ตัวนี้เลย เขาวิ่งใส่ผมเลยเขาเจอผมปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยผมโดนตัวข้างนอก ที่ไหนวะโอ้โหยิงโคตรแรง มีคนชุบตัวเองไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
Those black gold cowards learn their lesson.
ผมว่าผมเก็บเหรียญออกดีกว่าทุกคนเหมือนว่าจะมีมือที่3ครับหาไม่เจอด้วย ที่จริงเราเก็บแค่เหรียญบอสแล้วก็ถอนกำลังได้เลยนะครับแต่ว่าผมกลัวมือที่3จะอิ่มเก็บไปด้วยเลยแล้วกัน เก็บเหรียญบอสมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับถอนกำลังเสร็จก็ไปรับโคเอิญช่ำๆเลยล่ะครับ โอเคครับทุกคนรอบนี้เราสุ่มมาได้เป็นบอสตัวเดิมเลยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนรีบจบเกมเร็วยิ่งรวยเร็วนะทุกคนถ้าใครสังเกตนะครับจะรู้ว่าเกมเมื่อกี้ผมเล่นไปแค่8นาทีได้โคเอิญมาเป็นแสนเลยถือว่าคุ้มมากๆเป็นอีกหนึ่งทางนะครับสำหรับคนที่ฟาร์มโคเอิญในเกมนะแต่เกมนี้เราเกิดไกลกันมากๆเลยนะครับกับบอสฝั่งตรงข้ามวิ่งกันตาแตกอีกแล้วครับ map นี้ เรียบร้อยครับเพื่อนๆวิ่งมายังไม่ถึง1นาทีเลยบอสฝั่งศัตรูโดนกำจัดเรียบร้อยครับแหมแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับทุกคน งานสบายเลยครับเกมนี้วิ่งไปเก็บโทเค็นแล้วก็ถอนกำลังแค่นี้ก็ได้โคเอิญแล้วข้างล่างไม่มีศพเหมือนว่าบอสไวเปอร์จะตายข้างบนหอคอยนะ นี่ไงหลักฐานยาเกลื่อนพื้นเลย โอ้โห โดนฟาร์มจนแห้งเลยตัวนี้ เรียบร้อยครับทุกคนเก็บโทเค็นมาละเดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่า อุ้ยนึกว่าโดนดักโอ้โหบอทตัวนี้ตกใจหมด โอเคครับเพื่อนๆเกมนี้ก็หวานเจี๊ยบไม่ต้องได้ทำอะไรเลยวิ่งเก็บโทเค็นแล้วก็ถอนกำลัง <laughs> ง่ายไหมล่ะ เกมนี้เล่นไป9นาทีครับทุกคนได้รับ 270,000 โคเอิร์นละ
Lookout reporting.
โอเคครับทุกคนเกมนี้เรามาเป็นบอสไวเปอร์กันดีกว่านะครับภารกิจของบอสไวเปอร์นะครับคือกำจัดบอสเฟรดนะครับโอ้โหและเกมนี้ก็อยู่ไกลกันเหมือนเดิมครับทุกคนและชาติไหนจะได้ยิงกันวะเนี่ยอยู่โคตรไกล อุ้ยโอ้โหเกือบตายทุกคน โดนเข้าหัวจังๆเลยโอ้โหหมวกพังเลยทุกคนสไนกระสุน4แน่ๆเลยผมว่า มาแล้วทุกคนเข้ามาชาร์จผมละเหมือนว่าจะมีเสียงเดียวนะทุกคนถ้าผมตายบอสฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ย พี่เขาไม่เห็นผมทุกคน <laughs> เสร็จกูแน่ ยองตามครับเพื่อนๆเราจะเล่นแบบช้าๆ เฮ้ยไม่ตาย เออตายสักที เอาเฮ้ยมีคนยิงผมยิงผมไม่โดน <laughs> เจอมือสไนแล้วครับทุกคน อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่โดนไม่โดน ไหนวะมันโผล่ไปไหนแล้ววะทุกคน อุ้ยไปไหนแล้ววะโคตรเนียนวินี่ไงเจอแล้วทุกคนโอ้โหไม่โดนโอ้โหปืนอะไรวะโอ้โหไม่โดนสักเม็ดเลยทุกคนไม่ได้เรื่องเลยปืนตัวนี้
Forest man's location.
มาใหม่ดิขอแก้มือถ้ายิงไม่โดนอีกเนี่ยเอาไปทิ้งเลยนะเนี่ย เฮ้ยโดนโดนโดน โหยิงสัก10 นัดโดนเม็ดหนึ่งไอชิบหายผมว่าเราเข้าชาร์จน่าจะโอเคกว่าทุกคนสไนอย่างกากเลยไม่รู้คนกากหรือปืนกากก็ไม่รู้ เอาหายทุกคน <laughs> เอาหายจริงทุกคนตายเปล่าวะน่ะเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่แถวนี้อยู่เลยไปไหนวะ เฮ้ยเป็นไปได้หายเลยว่ะทุกคนหาไม่เจอ ผีหลอกผมปะเนี่ยเอาดีผมวิ่งรอบเขาแล้วไม่เจอใครเลยโอ้ยหาย เอาเฮ้ยมาอยู่นี่ตอนไหนวะเนี่ย <laughs> มาอยู่นี่ตอนไหนวะโอ้โหหาตั้งนาน โหตัวนี้เกาะ6ซะด้วยทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะเกาะ6ยังดีอยู่เลยทุกคนสแต็กมือ2ซ่อมเล่นได้นั่นน่ะเสียดายที่มันเก็บออกไปด้วยไม่ได้ว่ะข่าวดีครับทุกคนบอสฝั่งศัตรูตายเรียบร้อยแล้วครับแต่ข่าวร้ายครับทุกคนผมจะโดนดักหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เกมนี้การเก็บโทเค็นเราต้องใช้ step หนูครับ โอ้โหศพเกลื่อนเลยตรงนี้ เหมือนคนจะเยอะด้วยนะแบบนี้ยิงกันไม่พักเลยทุกคน ศพบอสอยู่ข้างหน้าแล้วละ แม่ระเบิดข้างๆเราเนี่ยตุ้มตามเลยทุกคนเหมือนว่าศพนี้จะยังเคลียร์ไม่เสร็จของยังเหลืออยู่เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะขโมยของไปเว้ยถึงจะเอาออกไปด้วยไม่ได้แต่ก็จะเก็บไปครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่า เกมนี้ก็อิ่มๆเลยแหละครับทุกคนถึงจะเล่นนานหน่อย โอเคครับทุกคนเกมนี้มาเป็นบอสไวเปอร์กันอีกสักเกมครับ เฮ้ยมีเสียงคนทุกคน อุ้ยสองตัวเลย ตายหนึ่ง ตายสองหมดมันยิงขาผมขาดวิ่งไม่ออก ยังดีนะที่เมื่อกี้เพื่อนมันยิงผมไม่โดนอ่ะเกือบแล้วทุกคนเกือบตายห่าไปซะละ โอ้โหปืนอย่างกากทุกคน ตัวนี้ใช้ MPR น่าจะรูดขานะเมื่อกี้ยิงขาผมไปข้างหนึ่งเลยเกมนี้เพิ่งเกิดยังไม่ได้ไปไหนเลยเก็บไปละสองศพผมจะรอดไปยิงบอสปะเนี่ยทำไมคนมันเยอะจัง เฮ้ยระเบิดเฮ้ยมาจากไหนวะโอ้โห เกือบตาย เฮ้ยยังไม่หมดเหรอวะ เฮ้ยมาอีกแล้วทุกคน
เสียงอะไร
เฮ้ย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  โอ้โหระเบิดโคตรเยอะไม่ให้ผมพักหายใจเลย โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับโหมดแฝงตัวเป็นบอสสนุกกันหรือเปล่านะครับและโคเอิญที่เราจะได้รับนะครับอยู่ที่ซองจดหมายนะอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนจะขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ